โอ ละนอ เขียวเอ้ยพอเขียวใบแข้งยันที่วังบ่เก่งคือคำว่า โอละนอ นวลเอ๋ย เดี๋ยวนี้คำใช้เบาเกตเราว่าจะหาว่านั่งว่าลำยังได้บ่พอแล้วโอ้น้อเถ่าสหาวใจเกินโตต้องจะโว้โว้เกิดหมู่คนทางไข่เพราะว่านายเขาเอิ้นหามาเกิดหน้าเมืองแม่เชิญเมืองแม่ทานเท่าขั้นบ่ย่านเท้าตายรีดปราบใดเพียงดังโสรสสดของนางเป็นแสงมาดแม่งสายรุงที่ข้าจุงจบชันลานเด่นเก้ากึ่งทั้งสิบหกชั้นป่าเขาย่านอ่อนคำล่องแถวชันปัตตภีเพื่อนแทนแดนมนุษย์ขอฟ้าเขาสถานอ่อนโยบส้มไพ่ฟ้าเทวดาเหียนแห่ขอบกระแสหนักน้ำไพ่ใจบ่อ่อนกลัวพ่อสำบังยาสิมาตัวหนองไข่คำบอกเสือไผเดนอสีเดเกินหนองได้สามคนพ่อสันเธอนั่นน่ะยางยงยงดูคางโกงโซเซสั่งมาง้อเงี้ยตายนายเดคนเกเลบงเตเงี้ยไห้คือผีไพ่พงปอบสร้างสีมาตอบโตคดีลำต่อลำจานบ่พ่อย่ามเดตายลงให้คนเฮแนวหมอลำขี่เลสีมาเฮโหมเขาบ่ดูเถาโตบ่นอใช้จึงบังอาติมาสาบสีงอบ่พ่อดำซ้ำคนกอดบ่จุดในตัวผาคำพี่อย่ามาห่มขอเป็นชุ่มซ้ำนี้เสียงถ่าท่าประเทศนับตามเปิงเสียงโตสงครามภายนอกบอกว่านางบ่ยันกระบวนเรื่องแข่งก่อนแล้วเลวจอนเที่ยวใกล้กันไปฟังเสียงล่ำนะเป็นบารถไฟตามร่างดวนดวนนี่ละฟังเสียงหวนแกงฟ้าแกงจัดล้วนแต่ก่อนสำคัญเข้ามาป่าทาสร้างสีมาช้ำหะนี่ให้นางสวนหายพ่อซ้ำนายเพียงแต่ในตีบซ้ำทีว่างไผสียานดีดีกันแข้งข้ามกอดอยู่ทางนางสีนอนเอาขาขึ้นห่างบ่ได้กลัวจักจางกันโตว่าที่กันสีโตทางดีกันด้วยสีปากยกเอาโค้งนี่ละบอกของนายนารินอีกข้างกาปลาบิดหญ้านี่หญ้าหน่อยพวกกาฉันกับบ่แม่นของคอยกันโตสับนวลนี่ทางโค้งกันส่วนของสุนทรผูนี่เป็ดหมวดเป็ดหมูกันโตข้าร่มมันบ่มีสีสมตำปลอดแม่แกเจ้าจะไหมมาแง่หน้าเจ้าพี่วังเข้าให้จากเบื้องดูขั้นใดจังบ่ใครหัวขอล่อก่อนก่อนทำอีนางลำสีเวาจะเรื่องต่อไปสมพอควรส่วนน้องแน่นา